พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ ในอดีตข่าวนี้ถือว่าสามารถสร้างกระแส และความสนใจในพุทธคุณของพระเครื่องเป็นอย่างดี ที่สำคัญในช่วงก่อนการเลือกตั้ง ตลาดพระเครื่องที่ขึ้นชื่อว่ามีพุทธคุณเหนียวและคงกระพันจะมาแรงเป็นพิเศษ สิ่งหนึ่งที่เป็นเครื่องยืนยันได้เป็นอย่างดีคือ กำนันประยงพิมพ์เพาะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคูบัว อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี ที่รู้จักกันในนาม กำนันยง กำนันคนดังแห่งเมืองราชบุรี ได้นำพระรูปหล่อลอยองค์ หลวงปู่แพ้ว ปาวโล แห่งวัดลางหมัน อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม ไปลองยิงด้วยปืนของตัวเอง ปรากฏว่าลูกปืนที่ยิงนั้นขัดลำกล้อง การลองครั้งนี้ถึงกับทำให้กำนันยงไปเช่าพระรุ่นดังกล่าวนับร้อยองค์ เพื่อแจกจ่ายแก่เพื่อนฝูงและลูกน้อง ในขณะเดียวกัน เรื่องการลองยิงพระของกำนันยงไปเข้าหูนายมานิต อดีตอธิบดีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขต 2ถึงกับทำให้สสมานิตเดินทางไปลองพระหลวงปู่แพ้วด้วยตัวเอง สุดท้ายก็เป็นอีกหนึ่งผู้ที่เช่าพระรุ่นดังกล่าวนับร้อยองค์ เพื่อแจกจ่ายลูกน้องและเพื่อนฝูง ในขณะที่เหรียญหลวงปู่ช่วง อดีตเจ้าวาดวัดบางแพรกใต้ ซึ่งตั้งอยู่หลังเรือนจำบางขวาง อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี เป็นที่แสวงหาของนักเลงพระเมืองนนทบุรี โดยมีความเชื่อว่ามีพุทธคุณทางด้านอยู่ยงคงกระพันหรือหนังเหนียว ก็เป็นที่แสวงหาของผู้สมัครสสในเขตจังหวัดนนทบุรีเช่นเดียวกัน นายฉลองผู้สมัครสสเขต 6 จังหวัดนนทบุรี เป็นอีกผู้หนึ่งที่สะสมเหรียญหลวงปู่ช่วงไว้มากที่สุด ซึ่งอาจจะเรียกว่าเป็นเซียนพระหลวงปู่ช่วงโดยตรงเลยก็ว่าได้ ส่วนเหตุผลที่สสฉลองชอบสะสมเหรียญหลวงปู่ช่วง ก็เพราะท่านเคยแสดงปาฏิหาริย์กับตัวเองและลูกน้องหลายครั้ง ทั้งนี้เขากล้าพูดอย่างเต็มปากว่า ถ้าจะให้เลือกระหว่าง เหรียญหลวงปู่ช่วงกับสมเด็จบางขุนพรหม ผมยอมทิ้งพระสมเด็จบางขุนพรหมแต่ขอเก็บเหรียญหลวงปู่ช่วง ทั้งนี้สสฉลองเคยประสบเหตุที่เฉียดตายที่ไม่มีวันลืม คือเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2535 ขนาดนั้นยังไม่ได้เป็นสส ด้วยเหตุผลดังกล่าว ส่งผลให้เหรียญหลวงปู่ช่วง มีราคาสูงถึงหลักหมื่นบาท เมื่อเป็นเหรียญที่มีราคาสูง การทำปลอมออกมาหลอกขายในตลาดพระจึงมีจำนวนมาก อย่างไรก็ตาม ด้วยเหตุผลที่นับวันเหรียญหลวงปู่ช่วงของแท้ยิ่งหายาก ในขณะที่คนอยากได้สสฉลอง เลยนำเหรียญหลวงปู่ช่วงของปลอมที่เช่ามา ซึ่งมากกว่าเหรียญหลวงปู่ช่วงของแท้ด้วยซ้ำ เอาไปหลอมรวมกับตะกรุดโบราณอาจารย์ และโลหะศักดิ์สิทธิ์ จากนั้นก็นำพระรูปหล่อลอยองค์ของหลวงปู่ช่วง ไปอธิษฐานจิตขออำนาจบุญบารมีต่อหน้ารูปปั้นหลวงปู่ช่วงที่วัด ขอให้ช่วยดลบันดาลให้ผู้ที่ครอบครองบูชา อยู่ยงคงกระพันและแคล้วคลาดปลอดภัย ทั้งนี้ได้ถวายเหรียญส่วนหนึ่งให้วัดบางแพรกเหนือ เพื่อให้ประชาชนเช่าบูชานำปัจจัยเข้าวัด อีกส่วนหนึ่งได้เก็บไว้เพื่อแจกให้ผู้ที่เคารพนับถือ พระเครื่องอีกประเภทหนึ่งที่ได้รับการกล่าวขานถึงเรื่องอยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดปลอดภัยได้แก่ พระ 25 พุทธศตวรรษ ทั้งเนื้อชินและเนื้อดิน มีเรื่องเล่าว่า จอมพลป.พิบูลสงคราม พกติดตัวเป็นประจำ ทำให้รอดพ้นจากการลอบสังหารด้วยยาพิษและอาวุธต่างๆ อย่างน่าอัศจรรย์ และเป็นที่กล่าวถึงในวงการนักเลง โดยเฉพาะเนื้อดิน ว่าสมัยก่อนคนจะทัดไปกับหู มีนักโทษแหกคุกแย่งปืนจากผู้คุมแล้วรัวยิง ปรากฏว่ากระสุนไม่ระคายผิวผู้คุมดังกล่าวแม้แต่นัดเดียว เรียกว่าเป็นของดีราคาถูก ส่วนพระที่ทุกคนรู้จักกันดีในทางแคล้วคลาดได้แก่ พระของพระครูวิมลคุณากรหรือหลวงปู่สุขแห่งวัดป่าคลองมะขามเฒ่า ท่านทำไว้แจกชาวบ้านให้อยู่รอดปลอดภัย เรียกว่าใครแขวนหลวงปู่สุขไว้ ไม่มีอันตรายใดๆมาแผ่วพาน ได้รับความนิยมทั้งสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา จากวัดปากคลองมะขามเฒ่าจนถึงกรุงเทพ เช่นเดียวกับพระองค์สำคัญ คือพระวัดรังสี ถึงขั้นอาจมีการกล่าวถึงว่า ผู้ใดมีพระวัดรังสี ผู้นั้นชีวีไม่วางวาย ช่วงนี้เป็นช่วงเลือกตั้ง อาจจะมีการลอบทำร้าย ส่งผลให้ตลาดพระเครื่องที่ขึ้นชื่อว่า พุทธคุณเหนียว มหาอุด และคงกระพัน ได้รับความสนใจเป็นพิเศษ ยิ่งรุ่นไหนมีเรื่องเล่าของประสบการณ์มาก ความนิยมและค่านิยมก็มากเช่นกัน
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่